สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายหยองมาทักทายวันเสาร์จ้า วันนี้ยายหยองไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปซื้อกับข้าวไม่ได้ไปเข้าป่า ไปซื้อกับข้าว ก็เลยมาถ่ายวิวสวยๆให้พี่น้องได้รับชมได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณด้วยจ้ะเด้อที่เข้ามาติดตาม ช่องวันว่างยายหยอง แล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ายายหยองก็ขอขอบคุณ หลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาชม ยังไงยายหยองก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe ให้ยายหยองนำด้วยนะจ้ะเด้อ ไปจ้ายายหยองพาชมวิว ขับไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะซื้อกับข้าวเสร็จแล้วจ้า ตอนนี้ก็กำลัง ขับรถกลับบ้าน กสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชมวิวบ้านเมืองเขาเนาะ ว่าเขาอยู่แบบไหนคือบ้านเฮาบ่ เดี๋ยวชมไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ โอเคสามสองหนึ่งไป ทางม้าลายเขาก็จอดให้คนข้ามด้วยจ้ะพี่น้อง เวลาคนสิข้ามนะเขาก็จะจอดเลยนะ กฎของคนอยู่เมืองนอกอะ ทางม้าลายเขามีไว้ให้คนข้าม เวลาคนจะข้ามปั๊บเขาก็จอดรถปั๊บ เป็นจั่งซี้จ้ะอยู่ในเมืองก็เหมือนกัน อันนี้ยายหยองวิ่งสายเส้นบ้านนอกนี่นะจ้ะ ยายหยองอยู่สายเส้นบ้านนอก ก็ต้องขับมาทางเส้นบ้านนอก ถ้าเกิดไปในเส้นในเมืองโอ้ยคนเยอะกว่านี้ รถเยอะกว่านี้จ้ะ โอ้บ้านสี่หลังนี่สวย เขาปลูกบนเนินเขาเห็นป่ะพี่น้อง อืม ใกล้จะถึงบ้านยายหยองละ อำเภอที่ยายหยองอยู่ใกล้จะถึงละ นู่นเห็นปะ หมู่บ้านยายหยองอยู่ นี่ละเห็นไกลๆคุณละ อ้าวลงเนิน นี่กลุ่มกลุ่มหมู่บ้านที่ยายหยองอยู่พี่น้อง ห่างไกลความเจริญอยู่แต่ว่าไปซื้อกับข้าวกันนั่งรถไปก็ สิบห้ายี่สิบนาทีพี่น้อง เนาะจ้ะยังไงก็ขอขอบคุณพี่น้องด้วยจ้ะเด้อขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่เข้ามาติดตามวันว่างยายหยองทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เนาะจ้ะเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ยายหยองด้วยนะจ๊ะ จะได้ทำคลิปต่อต่อไป ให้พี่น้องได้มาชมเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า